บันทึกจอมโจรแห่งสุสาน ตอนตำหนักลู่หวังเจ็ดดารา บทที่12ประตู ผมนึกขึ้นได้ว่าในเป้ของไอ้อ้วนที่หลอกพวกเรามีกระดาษวาดแผนผังคร่าวๆจำนวนหนึ่ง อาจมีเบาะแสบนนั้นก็เป็นได้ ยามนี้เข้าตำราหมาจนตรอกแล้วไปข้างหน้ามีโลงเจ็ดดาวปริศนา ไปข้างหลังก็มีตัวประหลาดที่แม้แต่เหมือนโยผิงยังต้องก้มหัวให้ ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น อยู่ตรงนี้ปลอดภัยสุด ผมนั่งลงกับพื้น คลี่เศษกระดาษพวกนั้นออกมา มีใบหนึ่งเป็นแบบร่างก่อนการเจาะอุโมงค์ ข้างใต้มีข้อความคาดคะเนเขียนกำกับไว้เยอะมาก โดยเฉพาะการสันนิษฐานเรื่องสุสานศพโลหิต ผมอ่านไม่รู้เรื่อง มันเขียนไม่ยุ่งเหยิงมาก เห็นแต่คำประมาณว่า หลังคาแก้วหลิวหลี อะไรทำนองนี้ ดูเหมือนพวกเขาใช้เวลาวางแผนเรื่องทำลายกลไกสุสานศพโลหิตกันเยอะมาก ไม่รู้ว่าสุดท้ายได้ลงมือทำหรือเปล่า จากนั้นก็มีอีกแผ่นหนึ่ง บนนั้นวาดภาพแยกเขี้ยวกางเล็บ คล้ายกับต้นไม้ แต่ก็คล้ายกับกรงเล็บผี ผมพลิกกระดาษพวกนั้นดู ในที่สุดก็เจอสิ่งที่พอมีคุณค่าหน่อย นั่นก็คือภาพมุมสูงของสุสาน ผมมองเห็นทางเดินสุสานใต้ทะเลสาบ ตามด้วยสถานที่ตั้งปริศนาลงเจ็ดดาว วาดเอาไว้อย่างชัดเจน เพียงแต่ไม่มีภาพของห้องสุสานที่พวกเราใช้เป็นทางเข้า ดูเหมือนพวกเขาจะยังไม่เคยไปที่นั่น ผมยังเจออุโมงค์โจรที่ผมเพิ่งคลานออกมาด้วย ทางแยกข้างนั้นก็มีวาดไว้ชัดเจน ผมลองดูว่าหากเมื่อครู่เลือกไปอีกทางหนึ่ง มันจะไปถึงไหน ปรากฏว่าไปต่ออีกหน่อยก็สุดทาง มีตัวหนังสือเขียนกำกับว่าถล่ม ความหมายชัดเจนแจ่มแจ้ง ความปรารถนาจะกลับขึ้นไปข้างบนด้วยอุโมงค์โจรของผมดับสนิท ผมดูอีกที เรื่องแปลกบนแผนผังนี้ก็คือ ซ้ายมือของจุดที่ผมยืนอยู่ ซึ่งไม่มีทางเชื่อมต่อใดๆทั้งนั้น กลับวาดภาพห้องสุสานขึ้นห้องหนึ่ง ระหว่างช่องทางเดินตรงนี้กับห้องสุสานนั่น เชื่อมกันด้วยเส้นประ ให้ความรู้สึกเหมือนกับห้องห้องนั้น อยู่ในอีกมิติหนึ่ง ผมอดคลำฝาผนังข้างหลังดูไม่ได้ หรือว่าข้างหลังฝานี้จะมีทางลับ ผมสำรวจดูฝาผนังนี้อย่างละเอียด นึกถึงโครงสร้างประตูหินลับในสมุดบันทึกของปู่ โดยหลักการทั่วไป ถ้าต้องการให้กลไกไม่เสียหายเป็นเวลาพันๆปี ต้องกระตุ้นการสั่งการด้วยหินหรือปรอท ปุ่มสั่งการควรเป็นกระดานแผ่นเรียบ ฝาผนังนี้เต็มไปด้วยหินจารึกแกะสลักเป็นก้อนๆ หากมีประตูลับจริงๆ หนึ่งในนี้จะต้องมีก้อนที่ขยับได้ แต่ก้อนดังกล่าวก็ต้องซ่อนอยู่ในจุดที่สังเกตเห็นได้ยาก เมื่อใช้หลักคิดตามนี้ ผมก็ก้มลงไปตรวจดูบริเวณผนังหินกับพื้นกระดาน แล้วก็เจอ มีแผ่นกระดานหินสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่ง ต่อเรียงกันไม่แนบเนียนนัก ผมลองกดดู ไม่มีปฏิกิริยา แต่ก็ยุบลงนิดหน่อย ผมกดอีกที ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมชักหวั่นใจ จึงใช้เท้าเตะ เพียงเท่านั้นก็ได้ยินเสียงดังคลื่น ในช่วงขณะนั้น ผมนึกไปว่า ตามหลักคิดแบบภาพยนตร์ต่างประเทศ ฝาผนังนั่นจะต้องหมุน แล้วก็พาผมไปยังห้องข้างๆ หรือไม่ก็เปิดอ้าออกเหมือนประตู ดังนั้นเมื่อแผ่นกระดานบนพื้นที่ผมยืนอยู่ อยู่ๆก็พลับผุบลงไป ผมจึงไม่ทันได้ระวังตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ล่วงพรวดลงไปทั้งตัว การออกแบบอย่างนี้ มันคือประตูลับที่ไหนกัน มันคือกับดักชัดๆ ผมแอบนึกในใจว่า ตายห่าแล้ว ข้างล่างจะเป็นอะไร อาจเป็นใบมีดคมกริบ ตั้งรอเสียบอยู่ก็ได้ นั่นเป็นเหตุการณ์เพียงเสี้ยววินาที ความคิดของผมยังไม่ทันจบเลย ก้นก็จ้ำเบ้ากับพื้นแล้ว ยังไม่ทันจะได้ดีใจกับการไม่ตาย ไฟฉายเหมืองในมือก็โครม หล่นกระแทกเข้ากับพื้น แบตเตอรี่กระเด็นหลุดออกมา ไฟดับวูบ ผมตกสู่ความมืดสนิททันที ในสถานการณ์ลักษณะนี้ ไฟฉายเหมืองกระบอกนี้สำคัญเทียบเท่าชีวิต ถ้าเกิดไม่มีแสงสว่าง ในสุสานโบราณที่ไม่มีทางมีแหล่งกำเนิดแสงนี่ มันก็คือความตายดีๆนี่เอง ผมรีบตะครุบเข้าใส่ เพื่อคว้าเอาไฟฉายกลับมา ตำแหน่งของไฟฉายนั้นผมจำได้แม่น แป๊บเดียวก็คลำเจอ ส่วนแบตเตอรี่ก็น่าจะอยู่ทางซ้าย ผมกวาดมือสุ่มหา ทันใดนั้น ผมก็คลำไปโดนมือข้างหนึ่ง ที่เย็นเยียบเข้าให้